มังคุดนุนเตรหองทองเดิน
โยนนะโยนโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้พ่อน้อยกำลังจะขุด โอ้มีคนส่งไฟให้ค่ะคุณแม่จ๋า พ่อพ้นทำไมไปใกล้พ่อโอเล
พอยังสกายทำพยายมากจ้าจ้าจ้า
เห็นหรือยังพ่อน้อย โอ้โหมาแล้วนะคะ ใช่ไหมพ่อน้อยโอ้ใช่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่เด้ออยู่เด้อ
มาเด้อมาเด้อมา
ท่านนี้ท่านนี้
มาแล้วมาแล้ว
ท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียว
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ท่อนเดียว
เอาเอาอันนี้อันเชิญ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 ครับอันเชิญอันเชิญอันเชิญเชิญอันเชิญอันเชิญ
ท่อนเดียวท่อนเดียวครับ ท่อนเดียว
หันหน้าไปทิศตะวันออกครับทิศตะวันออกทิศตะวันออกนู่นไปเลยไปเลยไปเลย
น้ำมุนน้ำมุนน้ำมุน
เอาคุณยาย
เอเซอร์มอยู
ฮะ
เออเจ้า
อันนี้
โอ้ยเอเอชิโบรับรองโยงคอยเซอร์น้ำมนต์ละเล่านะไป
ท่อนเดียวครับท่อนเดียว
เอออันตอนชิโบรับรอง
นี่นะคะ
อ่า
โยงอันรับรองเด้อ อุ้ยเนี่ยนะ
มันจะไม่แตกเลย
ใช่ใช่อู
โอ้้
อ่า
อันคำอันคูณเด้อโอเลเอ้ย
สวัสดีครับ
มีดในตานี่
ตอนนี้เราเป็นเอ่อ นายเหมือง นายเหมืองขุดหา
อันนี้
และนายอะไร
เป็นเป็นเป็นคนถือถือไฟครับผมว่าเขาไม่ค่อยรอผมอยากรอครับผมเลยค่อยสว่างนิดนึงนะครับ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย
อืม
ตอนนี้เราเป็นนายเหมืองขุดหาสมบัตินะครับ
อืม ต้องเป็นของที่มีคุณค่าใช่ไหม
เออเขาบอกว่า
พูดเบาๆพูดเบาๆ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าหมอดูว่า
ไม่ดังมาก
หมอดู
มันยังไม่หายมันยังไม่มีคนเห็นยังไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ไม่ทันมาเรียกแต่น้อย
อ๋อย่าโยนย่านู่น
แต่ว่า ไม่ใช่เดี๋ยวทางนู้นนู้นลามมาเลย
ตาตาตาออกไปรั่วตรงนู้นตา
โมดูนี้ก็ดูแม่นจริงๆ
ใช่หมอดู
เนี่ย
แต่ไม่
แม่น
อืม
บอกชื่อ
เขาบอกว่า จะมีลูกชาย
อืม
ลูกชาย คนใดคนหนึ่งที่หาเจอ
โอ้
ผมหายลูกชายผมมากครับ
เห็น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 หน้าเขาไหมครับเห็นหน้าไหมเห็นหน้าครับ
สามคนครับ
โอ้โห อันนั้นใช่ลูกชายไหมน่ะหล่อๆอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ลูกชายกันครับผม
ลูกชายพอลี ลูกชายพญามา
ผมส่งหา
เป็นลูกชายวะเขาเป็นคุณครูเป็น
ตามรอยครับ
เอาเร็วๆสิคะนั่น
ทั้งพ่อเป็นทุกๆอย่างเนาะ
อีหนูมาจากบ้านไหนเร็วๆสิเขากำลังทำอะไรกันไม่รู้เร็วๆแม่หนู
ตอนนี้เราออกหลายช่องเลยนะครับผมเดี๋ยวตัดติดตามดูที่คลิปนะครับตอนนี้ผมจะขุด
โอ้ โห เอาเอาเร็วๆหนูหนูมาจากช่องอะไรช่องซีสเกตช่องจอม
อ่ะเดี๋ยวรอ เดี๋ยว เดี๋ยวรอขันน้ำมนต์ก่อนนะครับขันน้ำมนต์
โอ้รอ
อัญเชิญอัญเชิญ
ครับอัญเชิญ
อัญเชิญขึ้นขึ้นมาแช่น้ำมนต์ก่อนนะครับ
ช้างพายยังพายคุณนิ่งนะคะ
ครับ อืม
ขอสปอตไลท์นะครับตัวสปอตไลท์นะลุงนะ
เออันนี้นึงไอ้
ครับ
มา
ปากขาวนึง
อ้าว
เอาละแม่โยกกันนะ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตามตามตาม
ผ้าขาวก็ดีเหมือนกัน
เอ่อ
แม่
พกพก
ผ้า
เท้าไอ้
ชมจอมเฮก
ขาว
ชิโบนึงแม่เท้า
ผ้าขาวผ้าขาว
จิบใบได้ยังไอ้จิบใบไอ้จิบใบจะหนูจิบใบจิบใบนะ
เราพากันมาขุด
จิบใบจิบใบ
มอง
หา งา งาของพ่อโอเล่กันนะคะ
แม่มองมองดู
เอาหันมาแล้วพ่อน้อย
ระวังนะ
ลูกมาเลย
นั่นน่ะเห็นไหม
ระวังนะ
ตาขวางนะ
โอเล่ทำคำคุณคืนเด้
ตาขวางมาเลย
เขาว่าให้ครับ
อ
เอา ไอ้ดินเดียว
เอเอเอกระท่วมสิ
เขารู้หัวใจ
เอาไหม
เออนะห่วงห่วง
ไอ้ไอ้ล่าเตอร์ลุง
อืมเขา
นู่นก็
นี่กับตัวเบอร์ล่า
อืม ท่วมบ่ท่วม
โอ้หักยาวเลย หักยาวอะไรทีนี้
ใช่ ยาวนี่
เออจะประมาณนี้เลยนี่
อืม
เนาะยาวอยู่นะ
อ่า
เอ่อหาอะไรอ๋อหาของดีพ่อเล่ค่ะ ตอนนี้ก็งัด
ทั้งนี้แหละ
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้
ทั้งนี้แหละ เห็นแล้วเห็นปลายเห็นเห็นโคตรแล้ว
มาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยนะคะ
ขาวๆเลย
ผู้ผู้ผู้
ไหลตามห้อยเลย
พ่อโอเล่จ๋า ลูกคำลูกคูณ เราอันลูกอันแม่ลำรวยได้โชคได้ลาภได้
อ่า คนส่องไฟก็ต้องโดนตัวเอง ฮะ
บางคือเด้อ
อะไรอ่ะ
หาอะไรกันครับ
ก็ได้ระบบผล
สังเกตดูพ่อโอเล่นะจ๊ะแม่แม่จ๋าสังเกตดูพ่อโอเล่จ้า
มันชูลมันชูลมือ
ไอเจียทูเลยหนูเออ
มือกูเคย
ก็ขยายเอาที่
ทูเลย
ใช่
ไปไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
อ่าบอสทั่ว
เอากี่วาละ
เฝ้าเฝ้าอะ
โอ้เราผ้าขาวกับยาย
อันนี้หัวตัวเอง
ยายเร็วๆยัง
ไอบีคือเอออนุบาลา
เป็นทีมงานเลยนะคะ มากันเยอะแยะเลยทั้งคุณตาทั้งคุณยายทั้งคุณลูกคุณหลาน
เอาเดี๋ยวกันเลยยาย นี่แม่มองนี่ไหม
คุณยาย
ฮะ
ฮะ
พ่อน้อยเดี๋ยวพ่อน้อยจะ
อามามา
มันเขาก็ได้ มันอย่าให้มันได้โดนใส่ก้อนมันสิเสียนี่มันสิ น้ำหาเนาะคันให้เขาได้กินเย็นๆเขาขุดเอาเลยอย่าเดียวเด้อ จุดทูบสองรอบแล้วเนาะ
อยู่พลืนตัวหน้าเยอะหนู
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เขาไปนู่นก่อน
กดพะโอย
เห็นไหม มองแล้ว
ชูหนูบางชูนุนเตรหงตรงเลย
อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ตอนนี้พ่อน้อยกำลังจะขุด โอ้ดูคนส่งไฟให้ค่ะคุณแม่จ๋า พอพ้นทำไมไปใกล้พ่อโอเล
พอยังสกายสัมพยามาก
โอ้ใส
เห็นหรือยังพ่อน้อย โอ้โหมาแล้วนะคะ
โอ้บอกไม่อีก
ใช่ไหมพ่อน้อยโอ้ใช่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่เด้ออยู่เด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไอเซอร์เซอร์เอ
โอ้
โอ้ยจุแล้ว
โอ้มีทำนี่มีทำนี่มีทำนี่
ได้แล้วเออมาแล้วมาแล้ว
ท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียว
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ท่อนเดียว
อ๋ออันนี้อันเชิญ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 ครับอันเชิญอันเชิญอันเชิญ
ท่อนเดียวท่อนเดียวครับ
เชิญมาอัญเชิญมา
เชิญเชิญเชิญ
ท่อนเดียว
หันหน้าไปทิศตะวันออกครับทิศตะวันออก
เออ
ทิศตะวันออกนู่นไปเลยไปเลยไปเลย
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
เอาคุณยาย
เอเซอร์มอยู ฮะ
ฮะ
เออเอา
อันนี้
โอ้ยเอเอชิโบรับรองโยงคอยเซอร์น้ำมนต์ละเล่านะไป
เออ ท่อนเดียวครับท่อนเดียว
เอออ่ะเซอร์ชิโบรับรองโยงอ่ะ
อ่า
สาธุสาธุ
รับรองเด้อ อุ้ยเนี่ยนะ
มันตรงนี้แตกเลย
ใช่ใช่อู้อ่า
โอ้อันคำอันคูณเด้อโอเลเอ้ยนี่เพื่อแล้วไปเอ้ยอันเต็งเพื่อ
เราเจงหังเจงมี
ดีใจหลายพี่น้อง
เออ
ดีใจหลาย
หาเป็นชั่วโมงเลยเนาะ
ดินดินก็เอาเด้อดินก็เอา
เออ อันเทงเพื่อนี่โอ้นี่
ดินตกมันเอาหมด
นะอันรับรองเอแล้วเด้
เดี๋ยวเวียเวียจุกันเหอะแม่ยงไว้
อนี่
เอ
เดี๋ยวแม่จะ
เอ้ยนี่กันเจ้าจุดรับรองเอแล้วเพื่อแล้ว
อ
นะคะ
นี่
จะมีคนในภูมิเจ้าที่
เขาเจ้าแน่
เออ
ตัวน้อยเป็นคน
เทวดาศักดิ์สิทธิ์มัดมวยศักดิ์สิทธิ์มัดมวยศักดิ์สิทธิ์มัดมว
เออก็ก็ ก็ก็ กระเตะเด้อกระเตะเอเด้อกระเตะเอกระเตะเอ
ย
สาธุสาธุ
กระเตะ
แล้วเด้
เด้อบุญ
อ
กระเตะเอ
บารมีโอเลเอ้ยในจุคำจุคูณ
กระเตะอ่ะมันเสือนบึน
อ่อนให้เฮงเฮงปังปังอ่อนมองเพื่อให้ร่ำรวยเด้อสาธุ
ร่ำรวยกับหาเศรษฐีเด้อ
เออ
เออในเพื่อแล้วนี่
แม่จะจุดทูปในปีหน้
จะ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 โอ้ยเฮงเฮงลำลำด้วยเด้อมันมาสาธุ
โอ้โห
ครบนะครบนะ
สาธุเด
เอาปล่อยเดี๋ยวนับ
เด้ อ
้อ
น้ำมนต์ยาย
เอาเฮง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 โอ
ไม่ต้องลาเดินนั่งไม่ต้องไม่ต้องลาเดินเลยเอกเตะเอกเตะ
้ยได้ขอจับบ้างนะคะ โอ้ยาวมากเลยขอเทียบ
เอกเตะ
โอ้อ้าวโอ้มันมันมันเด้อ
ไอ้ตั้งความบิ๊กป่าโอเลป่วยให้
อ่าสองหนึ่ง
เออเว้ยเนาะ
สองหนึ่งเลย
จัดจนไงเว้ย
ป่วยเฮย
ตั้งจัดให้เนาะ
ยาวสองหนึ่ง
ยาวโศกหนึ่งเลย
บดิงไปดังตะเกะนะ
อาลาซูมนึกละ
เอโปรจัดใช่
เขา
ยาวสองหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ทันถึงละจัดใช่ถึงจนใช่สิโบ
อายาย
ไป
อารดน้ำมนต์อันเน่านึก
เออรับเอง
ปต้อง
คน
เออ
เอเอครุพรมได้ไหมพรมไหมเฮ้ย
เออเอครุจูเซอร์นำเซอร์เซอร์ครุเลยนะ
นับะโอ้นับะ
เตะเตะนั่ง
นายกคุณกระเต
เออคณะคณะ
เออ โดนเลยโดนเนี่ยเป๊ะเป๊ะชื่อเป๊ะเป๊ะ
อายาย
เออมองก็ว่าจะละมะเจียงเจียงเจียงนะเออ
เจให้นางกันเองมองซอยเจให้นางกันอ่ะ
พรมพรม
พระพรหม
เอาคุณ
เอ้
ทำพรหมนะเอ
ยาย
ยจะทำคุณเปล่าเจง
พรมเออ
อโอ้
ห่างเจงมีบันเกิดหาเศรษฐีเกิด
ไม่โซค่ะเนาะ
อืมโศกหนึ่งเลย
ประลอยลานเด้
อ่า
อ
เออโชคมาลำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อต้องกล้วยตั้งมะตั้งอาเจียง
เออ
โศกโศกหนึ่ง
นะเฮ้ย ก็โชคหลานลำรวยเด้อ
กัดโชกันเลือกเฮ้ยสนีเด้อ
ให้คำให้คุณ
โอ้ยวัน
โอ้
เด้อ
นี้
อืม
ย
วัน
ขอ
รองเอ้ย
นี้ไปธุระก็โทรศัพท์หาย
ให้รวยๆเฮงๆ
มาถึงบ้านงาลูกชายก็หัก
งากะหัก ในใน
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วก็ขอให้คำให้คูณเด้อให้แม่
เดี๋ยว ใน ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับเอ
อืมให้แม่ให้ร่ำให้รวยเด้ออันคำอันคูณ
อ
หาเป็นชั่วโมงแล้ว
อันเรื่องเรื่อง
อ้าว
ดังเด้ออันชื่อเสียงมองโด่งดัง
กว่าจะเจอ
ดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กินนะโปรมองนะแน่เฮ้ยเด้อ
กันเจ้า
กระเด็นกระเด็นกระโดนกระเด็นกระโดนอ่ะ
อืม
เชิญครับผมอ่ะให้ยายถือไป
ยาย
ยาย
อ่ะ
ถือเลย
ถือไปอ่ะ
อย่าถือแผ่พยาฆาตไปนะพยาอุ้ย ไอ้ไอ้ยัย
ไม่ไม่ถือน้ำมัน
ไปแล้วยายดีใจแล้ว
ยายออก อ้าวเดี๋ยวเราโอ้ตามตามไปดูตาม
ยายดีใจแล้ว เมื่อกี้ยังกระวนกระวายอยู่
เราเราไปหาสเก็ตไหมสเก็ตสเก็ต
ว่าลังถูก
ฮะ
วาจน
มังคำมังคูตา
ห้อยอ่ะ
นี่ดิน
สี่สิบเซนน่ะ
ดินทุกจุดทุกมันจะลงมัดลำ
ฟินเดอร์ฟินเดอร์
จะได้วัดดูซื้อเลย
นี่ค่ะ โอ้วัดดูซื่อเลย
ยายไปจุดธูปเก้าดอกโอ้ย
โอ้ยายเขาไปจุดธูปเก้าดอกนะคะเห็นเลยค่ะคุณแม่จ๋า
เก้าดอก ไปจุดธูปเก้าดอกแล้วก็อธิษฐานถึงเทวดาอยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ให้มาช่วยมึงดลบันดาล ให้เห็นเถิด เทวดามีจริงศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ไปเลยยายขึ้นหิ้งเลยนะคะ
สาธุสาธุอันฟ้าเจงหังเจงมีกับหาเศรษฐีมหาเศรษฐีกับพระร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเด้อ โอ้ยจะทำจุดขนมฟ้าเจงทำเจงคุณ เออ สาธุสาธุ เอ้ยน้องฟ้าเจงหางเจงมีกับหาเศรษฐีมีชื่อเสียงดังก้องอยู่ทั่วประเทศไทยเด้อกับพระเป็นหมื่นหมื่นล้านเด้อ เอ้ย นี่ฮะขนมฟ้ามีกล่าวบ่ ไปเลยคำคุณเรบ่ สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยเชิญนิมนต์พระครูปังหิงเด้อเนี่ยอะไร
เอาไว้ได้ไหม เอาไว้ตรงไหนยาย
ไว้ตรงไหน
เดี๋ยว
ไหนยาย
เออ อยู่ตุโมเยอะเลย
โอ้ยายสั่นเร็วบอก
อืม
ไม่
เออมันชกนี่ ยิงสูงยายกำลังคอมแล้ว อันที่จริงก็อยากไว้บนพานนั่นแหละล่ะ
ไว้บนพานนะลูก เอาเอาผ้าขาววางบนพานอ่ะ
ทั้งจานทั้งอะไรเลย
บนพานทางนี้หรือว่าทางนี้
ข้างบนเลยเนาะ
พาน
จะสูงกว่าหลวงปู่ก็ล่ะ
ตอนนี้คุณยายก็เอาขึ้นมาไว้แล้วค่ะ
ฮะ
รวดเร็วมาก
หลวงปู่บ่
ได้เอาพานนั้นลงข้างล่างไงวางข้างล่างตรงนี้
เอออยากศึกษาอยากโทษเด้อยังไปบนรองบนเหาะเด้อหลวงปู่ทุกองค์ทุกองค์จงเทวดาทุกท่านจึงดีขอขมาลาโทษ เออ วางดีๆละ
มองไม่เห็น
เห็นนั่นดิ
มองไม่เห็น
เราก็ มองไม่เห็น
เออ สาธุสาธุสาธุเด้อ
ขึ้นหิ้งแล้ว
ขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
ของเจ้าของพระอันกันมาทิฏฐิจังจีนะ
ลองดู
ยาวทรง
นึกว่าจะหาไม่เจอซะแล้วนะคะ
เยอะเด้เองหนึ่งดาวที่เคย
งากระเด็นนะงากระเด็นนะคะ
เราเรียกมากระเด็น
หายากที่สุด
กระเด็น
คืองากระเด็นนี่แหละค่ะ
ราคาแพงด้วย
ยาวศอกหนึ่งเลยนะคะ
หาไม่ได้ง่ายๆค่ะ
โอเล่ก็ มาให้ โชคให้ลาภนะคะเป็นบารมี
ต้องจุดธูปเทียนมา
โอเล่ของเรานะคะ
ยายนะไม่มีคนฟังที่เอามา ไม่เห็นนะยายไม่ค่อย